เทศบาลนครภูเก็ตค่ะก็เชิญชวนรวมพิธีสืบสานประเพณีไทยงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ภายในคอนเซปต์ว่าชมพระจันทร์วันเพ็ญลอยกระทงย้อนยุคค่ะพร้อมรับชมการประกวดหนูน้อยนพมาศด้วยค่ะ นายซาโรจน์อังคณาพิลาสนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตแกก็บอกว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยค่ะเป็นประเพณีของไทยที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงเลยค่ะแสงจันทร์ก็จะส่องสวยงามมากที่สุดในวันนี้ในกลางคืนบรรยากาศก็จะสวยมากเหมาะแก่การลอยกระทงและเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่กับคนรุ่นหลังต่อไปปลูกจิตสำนึกให้รู้ถึงคุณค่าแล้วก็รู้รักษาทรัพยากรทางน้ำค่ะพี่บาวิน
ครับผมใครที่อยากไปเที่ยวงานลอยกระทงที่ภูเก็ตนะฟังกันเลยนะครับเทศบาลนครภูเก็ตกำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ในวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปนะครับที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติจังหวัดภูเก็ตหรือว่าสวนหลวงร.9ภายใต้คอนเซปต์ชมพระจันทร์วันเพ็ญลอยกระทงย้อนยุคพร้อมกับสัมผัสบรรยากาศงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคสะท้อนกลิ่นอายวิถีชีวิตของคนไทยสมัยโบราณนะครับโดยภายในงานก็จะมีการประกวดหนูน้อยนพมาศกันนะครับมีทั้งรุ่น4 ถึง 6 ปีและก็รุ่น7 ถึง 11 ปีนะครับใครสนใจก็ไปสมัครกันได้นะตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับจนถึงวันที่
อืมค่ะ
23 พฤศจิกายน 2566 ก็เข้าไปติดตามรายละเอียดกันได้นะครับที่เว็บไซต์ www.phuketcity.go.th และก็ Facebook Page ของเทศบาลนครภูเก็ตนะครับ
อืมค่ะ